สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY by Boy กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะเอามารีวิวดู จะมา test การใช้งานแล้วก็จะมารีวิวดูตัวเครื่อง นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นไขควงคลัตช์นะครับ เป็นสว่านไขควงคลัตช์ นะครับ ซึ่งตามสเปคที่เขาระบุมาเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็น 3 in 1 นะครับ คือ เป็นสว่าน เป็นไขควงนะครับ เป็นไขควงไร้สาย ซึ่ง มี ตัวปรับเนี่ย ปรับ torque ได้ 24 ระดับทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นสว่าน นะครับ สว่านธรรมดา แล้วก็เขาบอกว่ามันมีตัวที่เป็นสว่านกระแทกด้วยในตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัติพิเศษของมันเลยก็คือมันสามารถถอด หัวอันนี้ได้นะครับ ถอดหัวออกมา สามารถใส่หัวได้ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบเสียบเข้าไป กับช่องของมัน แล้วก็กับอีกตัวหนึ่งจะใช้ หัวจับนะครับ ซึ่งเขามีแยกมาให้ด้วย อันนี้เป็นความสะดวกในการใช้งานเวลาเรา ใช้งานต้องการใช้งานอุปกรณ์ 2 ประเภทนะครับ คือตัวหนึ่งต้องการเจาะนะครับ ตัวนี้เราใส่ดอกสว่านได้ และอีกตัวหนึ่งเราต้องการใช้เป็นไขควงเพื่อยึด อันเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันสะดวกดีสำหรับเวลาเราขึ้นไปทำงานบนที่สูงอะไรอย่างนี้ เราไม่ต้องพกอุปกรณ์หลายตัวนะครับ ก็คือเรามีตัวหนึ่ง เวลาเราจะเจาะนำสมมุติเราจะขันสกรูนะครับ บนหลังคา แต่เราต้องเจาะก่อน เจาะนำก่อนเนี้ย เราก็สามารถจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยตัวนี้เราจับ หัวสว่านเอาไว้ได้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ เจาะนำเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาขันน็อต เราต้องเอาหัวไขควงมาใส่ตัวนี้ แล้วขันน็อตเข้าไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่สะดวกดีสำหรับช่างที่ต้องขึ้นไปทำงานบนที่สูงหรือว่าไม่ต้องพกพาอุปกรณ์หลายชิ้น อันนี้ก็สะดวกดีนะครับ ทีนี้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย ผมบอกแบรนด์ก่อนแล้วกัน เขาเขียนว่า Yofidra นะครับ อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ แต่เขาเขียนว่า Yofidra ก็คาดว่าน่าจะเป็นของจีนนะครับ แบรนด์น่าจะเป็นของจีน ตัวสเปคของเครื่องที่เขาบอกมาเนี่ย เขาบอกว่า มันเป็นสว่านไขควงคลัตช์ไร้สายนะครับ 3 ระบบ แต่ว่าที่ผมดูเนี่ย ในตัวของการปรับ เปลี่ยนระบบเนี่ย ผมไม่เห็นมีสัญลักษณ์ของตัวที่เป็นตัวไขควงกระแทกนะครับ ผมไม่เห็นนะ เนี่ยมันจะมีแค่ ตัวที่เป็นตัวไขควงธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น ไอตัวที่เป็นสว่านนะครับ อันนี้คือสว่านธรรมดาสำหรับเจาะ แล้วก็อันนี้เป็นไขควงสำหรับขันน็อตนะครับ ซึ่ง ในเนี้ย เขามีเลขมาทั้งหมด 24 ระดับนะครับ มีปรับ torque ได้ 24 ระดับ แต่ผมบอกตามตรง ผมลองปรับดูแล้วเนี่ย มันได้แค่ 21 คลิกนะครับ <laughs> คือเวลาปรับเนี่ยมันไม่ตรงเลขนะ ผมจะบอกให้ว่ามันไม่ตรงเลข บางทีปรับ 5 ครั้งเนี่ยมันมาอยู่ที่เลข 6 กับ 8 เนี่ย คือมันเป็นเลข 7 แต่ผมปรับไปแค่ 5 ครั้งเอง ซึ่งผมลองปรับดูทั้งหมดจนสุดแล้วเนี่ย มันได้ 21 ครั้ง งั้นผมคิดว่ามันน่าจะได้ 21 ระดับมากกว่า ซึ่งเขาทำตัวเลขมา 24 นะ อันนี้ผมบอกตามตรงว่า ผมมองว่ามันไม่ตรงสเปคนะครับ ตัวนี้ไม่ตรงสเปค แต่ 21 ระดับก็ถือว่าพอแหละ โดยทั่วไปผมเห็นยี่ห้ออื่นเขาก็แค่ 21 ระดับเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้อง 24 ก็ได้นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็ ผมได้มาแค่ราคาประมาณ 400 กว่าบาทเองนะครับ ตัวราคามันจริงๆก็ไม่เกินพันเหมือนกัน ตัวนี้ไม่แพง ผมได้มา 400 เพราะว่าผมใช้โค้ดหลายอย่างลดราคามาจนมันได้แค่ 400 นะครับ ตัวเครื่องมันจะมีมาแค่นี้ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีแค่นี้ เพราะผมไม่ได้เอาชุดที่มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวสเปคของตัวเครื่องตัวนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก็คือ ตัวนี้มันจะ เป็น สว่านไขควงแบบใช้ Motor Brushless นะครับ เป็นใช้ Motor brushless คือไร้แปรงถ่าน ความเร็วรอบของมอเตอร์เนี้ยรอบต่ำจะอยู่ที่ความเร็วสูงสุดของรอบต่ำคือ 1,000 นะครับ รอบสูงสุดเนี่ยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,000 นะครับ รอบต่อนาที แล้วก็ตัว ปรับระดับ torque เนี่ยเขาบอกว่า 24 แต่อย่างที่บอกแหละ ผมลองแล้วได้ 21 เท่านั้นเองนะครับ มีเกียร์ 2 เกียร์นะครับ เกียร์ 1 กับเกียร์ 2 เกียร์ความเร็ว เกียร์ 1 ก็จะความเร็วต่ำนะครับ เกียร์ 2 ความเร็วสูง รอบสูงนะครับ รอบสูงกับรอบต่ำตัวหัวจับดอกเนี่ยจะเป็นขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับ จะเป็นขนาด 10 มิลลิเมตร ใช้แบตเตอรี่แบบ 18 โวลต์แบบขั้วของมากิต้าทั่วไปเลยนะครับ เหมือนของมากิต้าของแทนซูอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติที่เขาบอกมาอย่างที่บอกมันมี 3 ระบบ แต่เอาจริงๆผมเห็นแค่ 2 ระบบ ไอ้ส่วนกระแทกเนี่ยผมไม่เห็น ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วอยากจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งคือไอ้รุ่นนี้ผมหารายละเอียด หารีวิวยากมากนะครับ หาข้อมูลรายละเอียดของเขาเนี่ยค่อนข้างหายาก ลองหาละ หาไม่ค่อยเจอ เจอแต่รีวิวที่เป็นคลิปสั้นๆของเขา ซึ่งมันก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายเลยนะครับ ค่อนข้างจะน้อยมากข้อมูล ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนิดนึง ตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี เอาคร่าวๆนะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาแบบคล้ายๆกับรุ่นอื่นๆเนาะ เหมือนกับผมมองว่าคล้ายๆกับพวกของ แคลิดี้ ของอะไรพวกนี้ในรุ่นที่เป็นไขควงคลัตช์ตัวเล็กของเขาเนี่ย นะครับ แต่อันเนี้ย ตัวของแรงบิดเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่นิวตันเมตรนะ เขาไม่ได้ระบุมาในสเปค นะครับ ไม่ได้บอกมา ตัวเครื่องก็จะมีลักษณะเหมือนยี่ห้ออื่นคล้ายๆทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับดอก เพิ่มมา1แล้วก็จะมีตัวอันนี้เป็นไฟส่องสว่างนะครับ LED นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ไกลนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวเปลี่ยนทิศทางนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ตัวล็อกตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านหลังตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เขาบอกว่ามันใช้ตอกตะปูได้นะครับ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันแข็งขนาดจะตอกตะปูได้จริงหรือเปล่า อันนี้ไม่เคยลอง นะครับ แต่มันเป็นเหล็ก ตัวนี้เป็นเหล็ก โอเค ตัวเครื่องน้ำหนักเบาครับ ไม่หนักเลย น่าจะประมาณไม่เกินครึ่งโลหรอก เบาๆมากเลย มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless ซึ่งปัจจุบันก็ส่วนใหญ่จะใช้มอเตอร์ brushless แล้วแหละ ด้วยคุณสมบัติของมันก็น่าจะดีกว่ามอเตอร์แปลงถ่านทั่วไปนะครับ ตัวด้ามจับเป็นยาง กริปแบบนี้เลย ก็กันลื่นกันอะไรได้ดี ออกแบบถือว่าสวยนะ ตัวสีมันก็ดูดุดันดี น่าใช้งาน แล้วก็ตัว พาเนลด้านล่างของตัวเนี่ยนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ย เขาบอกไว้เนี่ย มันจะมีในส่วนที่เป็นเหมือนเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ on off แต่ผมบอกตามตรงว่ามันใช้ไม่ได้นะ ผมลองกดจนยุบแล้วเนี่ย มันยังกดปิดเปิดไม่เห็นได้เลย ที่ใช้งานได้จริงๆ คือแค่บอกระดับของแบตเตอรี่ อันนี้บอกได้ 3 ระดับเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนอื่นเนี่ย มันมีในส่วนที่เป็นของ min torque max torque 2 เลเวลเนี่ย และอีกตัวหนึ่งเนี่ย เหมือนกับเป็นตัวของระบบยี่ห้อแพงๆนะครับ ที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นตัว reverse self stop นะครับ ก็คือตัวหยุด ตัวมอเตอร์หยุดเองเมื่อขันน็อตจนหลุดออกมาแล้วเนี่ย มอเตอร์มันจะหยุดนะครับ เพื่อป้องกันการ หลุดกระเด็นของน็อตนะครับไอ้คุณสมบัตินี้ของตัวยี่ห้ออื่นเขาจะมีกัน อันนี้มีเขียนมา แต่ผมไม่เห็นมันใช้งานได้ ไฟก็ไม่ติด กดก็ไม่ได้ อันนี้ผมก็ว่าเป็น ไม่ตรงสเปคอีกนะ ตัวนี้ผมว่าไม่ตรงสเปคอีก ตัวนี้ใช้งานไม่ได้ เขาทำมาหลอกหรือเปล่าไม่รู้ ใช้งานได้อย่างเดียวคือตัวบอกสถานะของแบตเตอรี่เท่านั้นเองนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยใช้งานไม่ได้เลย ปุ่มปิดเปิดก็ใช้ไม่ได้นะครับ ผมกดจนยุบแล้วยังใช้ไม่ได้เลย อันนี้มองข้ามมันไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ ในส่วนนี้ สเปคเครื่องแล้วก็รายละเอียดมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะมาลอง ใช้งานเครื่องนี้ให้ดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขันสกรูให้ดูนะครับ อันนี้ใส่แบตเรียบร้อยแล้ว ผมใช้แบตของแทนซูนะครับ เป็นแบต10 เซลล์นะฮะ เดี๋ยวจะลองใช้หัวไขควงขันเข้ากับ หัวล็อกตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขัน สกรูนะครับ ขันน็อตขนาด 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูทีละ ลองปรับ torque ให้ดูทีละ step หน่อยแล้วกัน ไม่เอาเป็นช่วงๆนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับให้ดู ดูว่ามันขันได้แค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะนับ step เอาแล้วกัน ผมไม่ดูเลขเนาะ โอเค อันนี้ผมจะลองที่ 5 นะครับ ผมจะลองที่ 5 ก่อน ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้ผมจะขันเข้ากับไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งเลย ติดแล้วครับ ได้แค่นี้นะครับ ตัว 5 ได้เท่านี้นะครับ โอเค สุดแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่สัก 10 นะครับ ผมนับเอานะครับ ผมไม่ได้ดูเลขเขานะ <laughs> แต่ในนี้มันคือเลข 12 นะครับ 10 คือ 12 โอเค มาลองดูกัน โอเค ได้เท่านี้ ผมขันเปรี้ยวไปหน่อย แล้วก็ลงสุดได้เท่านี้นะครับ 10 โอเค อันเนี้ยตัวล็อกเขาเนี่ย ผมไม่แน่ใจเขาเป็นแม่เหล็กหรือเปล่านะ แต่บางทีมันยึดไม่ค่อยอยู่นะครับ ยึดดอกอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยู่ มันไม่ล็อกอะ ทั้งที่ดอกมันก็เป็นเหล็กนะ แต่ทำไมมันเหมือนมันไม่จับ ผมเลยไม่แน่ใจมันเป็นแม่เหล็กหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูที่ปรับ torque ที่ 15 นะครับ ขอปรับทิศทางนิดนึง อันนี้ผมขอเปลี่ยนใช้ตัวจับมาเป็นหัวจับแบบนี้นะครับ ใช้หัวจับดอก เพราะว่า อันเดิมเนี่ยผมว่ามันไม่เป็นแม่เหล็กนะ มันไม่ค่อยดูด มันยึดไม่อยู่นะครับ ยึดดอกไม่อยู่ แล้วก็ผมขอมาใช้เป็นเกียร์2ดูด้วยนะ จะได้ดูความแตกต่างมานิดนึง อ่ะ อันนี้ระดับ torque 15 นะครับ มันจะ เป็นอย่างนี้ ได้ครับ แค่15ก็ทะลุแล้วนะครับ 15 นี่ไม้ ประมาณสัก3เซนทะลุละ ทะลุมาที่ 4 แพ็คด้วยนะครับ เรียบร้อย ถือว่าที่15นี่โอเคเลย นะครับ ผมไม่มีไม้ที่มันหนากว่านี้นะ แต่ไม้ตัวนี้ไม้เนื้อแข็งนะครับ ถือว่า ก็แรงดีอยู่นะ เดี๋ยวขอ แต่น่าจะเป็นเพราะเราปรับมาที่เกียร์2ด้วยนะครับ พอเป็นเกียร์2ด้วยมาเลย รอบมันเลยสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอ ปรับมาที่สูงสุดเลยแล้วกัน นะครับ น่าจะประมาณ21นะแยก24เนี่ย ไม่น่ามีปัญหานะครับ แรงเหลือๆครับ ได้อยู่ สบายครับ ตัวนี้ แรงถือว่าใช้ได้ครับ แรงถือว่าใช้ได้เลย แรงถือว่าใช้ได้ ลองถอดสิ ไม่มีปัญหา โอเค อันนี้เจาะไม้ครับ ไม่มีปัญหา คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเจาะเป็น เจาะปูนนะครับ เป็น EC Pack แล้วกันนะครับ ขอเจาะเป็น EC Pack พอนะครับ เพราะว่า ถ้าจะไปเจาะพวกเสาหรือว่าพวกปูนที่เป็นปูนหล่อเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเกินกำลังเจ้าเครื่องตัวขนาดนี้ไป ผมกลัวมันจะพังซะก่อนนะครับ ขอเป็นแค่การเจาะ EC Pack แล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาดอกเจาะปูนใส่นะ ใช้เป็นหัวจับนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวเนี้ย ตัวหัวจับเขาเป็นระบบเหมือนกับ auto lock นะครับ เวลาล็อกเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับ มันก็คือหมุนให้สุดแล้วมันจะดังคลิกมันคือมันล็อกละ มันมีระบบล็อกอัตโนมัตินะครับ ก็คือดอกมันจะไม่หลุดละ มันใช้มือเดียวในการถอดหรือว่าในการใส่ได้เลยนะครับ แค่อีกตัวหนึ่งก็จับตัวไว้แค่นั้นเอง ซึ่งอันนี้ก็รุ่นใหม่ๆเขาจะใช้ระบบนี้กันนะครับ ซึ่งก็ง่ายดี แล้วก็แน่นดีด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้จำปาอะไรพวกนั้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ง่ายดี โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง เจาะปูนให้ดูนะครับ ก็จะปรับไปที่ ระบบเจาะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบเจาะมา เจาะให้ดู ใช้เป็นเกียร์2นะครับ อันนี้ผมน่าจะไปโดนสัน <laughs> เอาตรงบางๆนิดนึง คืออย่างที่บอกนะ ผมไม่เห็นมีโหมดกระแทกนะครับ หรือว่าไอ้2ขีดนี้ก็ไม่รู้นะครับ ลองดูสิ นะครับ ก็ มันก็ ไม่ต่างกันไหมสองอันนี้ ขออีกที มันต่างไหม โอเค ไม่ต่าง ฉะนั้นผมว่ามันไม่น่าจะมีโหมดกระแทกนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นการเจาะธรรมดามากกว่านะครับ มันเป็นการเจาะธรรมดามากกว่า ถามว่าเจาะปูนได้ไหมได้นะครับ เจาะ ยิปซัมในตัวอิฐบล็อกนะครับ ใช้เจาะอิฐบล็อกได้นะครับ ซึ่ง ถ้าไปเจาะพวกปูนหล่อเสาอะไรเงี้ย ผมว่าผมก็ไม่แนะนำนะ มันเหมือนมันจะแรง มันไม่พอแล้วมันก็ ไม่รู้ว่ามีโหมดกระแทกจริงหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เห็นนะครับ การใช้งานก็เลยไม่กล้าเสี่ยงเอาไปเจาะปูนแข็งๆ ถ้าเจาะไม้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอไหวนะครับ เดี๋ยวนะ เจาะไม้ให้ดูด้วย เจาะไม้ เจาะพวกบล็อกนะครับ ปูนที่มันไม่ใช่ปูน แข็งอะไรมาก น่าจะพอไหว โอเค มาลองดู รู้แล้ว โอเคถามว่าเจาะได้ไหมเจาะได้ครับ ไม้เนื้อแข็งก็เจาะได้ แต่กำลังอาจจะไม่เหลือขนาดนั้น <laughs> หมายถึงว่า ไม่ได้เยอะนะครับ ต้องใช้แรงกดช่วยพอสมควรนะครับ แต่ก็เจาะได้นะ ไม้เนื้อแข็งก็เจาะได้ อิฐบล็อกเจาะได้ นะ โอเคครับเท่าที่ลองให้ดูวันนี้ก็จะลองในส่วนของการ ไขสกรูนะครับลงเนื้อไม้แล้วก็ การเจาะนะครับเจาะไม้เจาะอิฐบล็อกให้ดูนะครับในเรื่องของเครื่องตัวนี้ ผมสรุปให้ดูแล้วกันครับว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมัน อย่างที่บอก ถามว่าได้มาเนี่ยถูกใจไหมถูกใจในเรื่องของคุณสมบัติของมันที่มันถอดหัวสลับได้นะครับแล้วก็ขนาดเล็กนะครับ ราคาไม่แพง ใช้ Motor Brushless ใช้แบตทั่วไปกับพวกของมากิต้าได้นะครับ คุณสมบัติเหล่านี้แรงก็พอใช้ได้นะครับในส่วนของการขันสกรูนะครับในการใช้แต่ละ torque ปรับเกียร์ปรับอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ในส่วนที่ ไม่ค่อยถูกใจก็คือในเรื่องของ คุณสมบัติที่เขาระบุมานะครับทั้งเรื่องของโหมดกระแทกซึ่งไม่เห็นว่ามันมีใช้งานได้จริงนะครับตรงไหน แล้วก็เรื่องของพาเนลตรงนี้ไม่รู้ทำมาเพื่ออะไรนะครับ รวมทั้งตัวปรับ torque ที่ดูจะไม่ตรงกับเลขด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เห็นกันนะครับให้เห็นกันเลยว่ามันมีตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตัวใส่ดอกตัวนี้นะครับเหมือนแม่เหล็กไม่ค่อยแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันยึดดอกไม่ค่อยอยู่มันชอบหลุดนะครับใส่แล้วมันหลุด ครับ โอเค ก็จะมีเท่านี้นะครับเรื่องของข้อดีข้อเสียที่การใช้งานมา ทีนี้ถ้าบอกว่าคุ้มค่าไหมในราคาที่ผมได้มา400ผมถือว่ามันคุ้มค่านะ ในการใช้งานที่ ก็อเนกประสงค์พอสมควรแหละอเนกประสงค์พอสมควรนะครับ สำหรับผมถือว่าคุ้มค่าอยู่ถ้าราคาเกินกว่านี้ก็อาจจะเสียดายหน่อย <laughs> แต่ราคาประมาณนี้โอเค400-500เนี่ยได้อยู่นะครับ ถือว่าดีสำหรับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ลองให้ดูกันเท่านี้นะครับถ้า ใครสนใจก็ลองใช้พิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าน่าใช้หรือไม่น่าใช้นะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันมานะครับยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ